สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Louis The Game นั่นเองสำหรับตัวเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะฉลองวันครบรอบ สองร้อย ปีของทาง Louis Vuitton นั่นเองนะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ สามารถโหลดผ่านสโตร์ไทยได้เลยด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ภาพค่อนข้างสวยน่าเล่นเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับนี่ อ่าหลักๆแล้วนะครับก็ตัวเกมเนี่ยจะให้เราไปผจญภัยนะครับเพื่อที่จะสะสมเทียนนะครับผมมันจะมีด่านให้เราสะสมเรื่อยๆนะครับนี่อันนี้คือตัวละครที่เราจะต้องบังคับนะครับเนี่ยอย่างด่านแรกเนี้ยนะฮะเราจะต้องทำการหาเทียนทั้งหมดเก้าเล่มด้วยกันนะครับจะหาครบก็ได้นะหรือไม่ครบก็ได้นะครับเออนะโอเคมาตัวเกมมันก็แนะนำอยู่นะครับนะตอนนี้มาจัดไปนะครับนี่ อ่าตรงนี้จะเป็นปุ่มนะครับปุ่มแบบว่าให้เราแบบหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับคือผมว่าตัวเกมมันออกแบบปุ่มมาแปลกๆเหมือนกันนะตอนแรกเนี่ยจริงๆผมว่าปุ่มเนี้ยน่าจะเป็นปุ่มกระโดดมากกว่าเนี่ยนะครับแล้วก็ส่วนเอ่อปุ่มหมุนเนี่ยควรจะเป็นแบบตัวทัชสกรีนมากกว่านะครับอีกตรงเนี้ยนะครับเนี่ยอันนี้ดันเป็นปุ่มกระโดดเฉยๆอะนะครับผม ก็เลยแบบแปลกๆงงๆนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมตัวเกมเขาทำออกมาให้เล่นแบบขำๆสนุกๆเนาะนะครับมาโอเคทีนี้ก็ไปครับเนี่ยสะสมเทียนเล่มแรกนะครับเรียบร้อยโอเค ดูเหมือนว่าเขาจะให้เราทำการกดมาดูที่ตรงกระเป๋าครับ นี่ฮะเฮ้ยกระโดดเข้าไปในกระเป๋าเลยเหรอนี่ โอเค เอาละครับก็อันนี้จะเป็นแบบว่าเอ่อเหมือนเป็นเอ่อโปสการ์ดนะครับประมาณนั้นให้เรามาดูนะครับแล้วก็เหมือนจะมีอ c เซสซอรี่อะไรอย่างเงี้ยให้เราได้ลองใส่ด้วยนะดูดิเห็นปะนี่ฮะเปลี่ยนชุดได้ด้วย เออเข้าท่าเข้าท่านะครับก็ ลายต่างๆนะครับมันก็จะเป็นลายของกระเป๋าหลุยอะนะนะครับผม กระเป๋าหลุยเห็นป่ะนะครับโอเคเฮ้ย เปลี่ยนเป็นลายไหนดีอะ ลายไหนก็ได้อะสวยหมดเลยนะครับอุ้ยแต่อันเนี้ยน่ารักดีนะครับตัวละครมันไม่ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะนะครับก็ออกแนวน่ารักหน่อยอ่าโอเคเดี๋ยวผมตามหาเทียนต่อนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่รู้นะครับว่าเทียนมันอยู่ไหนละทีเนี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะแบบว่าเออเนี่ยฮะกดตรงใกล้ๆตัวละครได้นะครับแล้วก็กดเลื่อนขึ้นเนี่ยมันจะเป็นแบบอย่างนี้ครับแนะนำว่าเฮ้ยเทียนอยู่ตรงนู้นนะก็ไปหาเอาละกันนะครับประมาณนี้อ่าแล้วก็ดูมุมกล้องเห็นไหมนี่ครับ บรรยากาศอย่างสวยนะครับผมอืมอ่ะโอเคไป ชึบวิ่งไปเลยครับผมสะสมเทียนครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ setting เนาะนะครับเนี่ยมันจะแนะนำอยู่นะครับในส่วนของตัวเกมนะครับ อืมเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้ครับเขาแนะนำเฉยๆนะโอเคไปครับเทียนเล่มต่อไปกระโดดชึบนี่ครับแล้วก็เก็บเทียนไป เรียบร้อย ไหนดูดิเทียนเล่มต่อไปอยู่ตรงไหนกดเลื่อนขึ้นครับนี่ฮะโอ้ด้านหลังเหรอ เอาผมมาตรงนี้ได้ไงเดี๋ยวก่อนแสดงว่าผมยังสะสมไม่ครบ เนี่ยมาดูตรงนี้ดิ ชึบ เดี๋ยวเราต้องสะสมเทียนตรงนี้ให้มันได้มากที่สุดอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง โอเค นี่เล่มที่สามนะครับ ชึบ ก็เป็นเกมที่แบบเล่นง่ายๆนะ เออ สบายๆนะครับ โอเค ถ้าเขาทำอะไรให้มันแบบน่าตื่นเต้นกว่านี้ผมว่าน่าจะดีนะเนี่ย อืม ไหนดูดิ เทียนอีกอันนึง โอเค ไปตรงนู้นครับผม นี่ อ่า มีแม่น้ำด้วย มา กระโดดข้ามไป ชุบชุบ โอเค เก็บครับผม ไหนเทียนเล่มต่อไปอยู่ไหน อ่า โอเค ไปตามทางเลยนะครับ โอ้ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ไงอยู่ตรงนี้ ชุบชุบ เอ้ย ผมจะขึ้นยังไงวะ คือบางทีมันเนี่ย มันบังคับยากกันนะ ใช่ว่ามันจะบังคับง่ายนะ เดี๋ยวก่อนเดินไป เดินไป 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 โอเค ได้แล้ว เรียบร้อย <laughs> เอาแล้วครับ นะ ตอนนี้ไปเลย ตัวละครเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ยเขาจะชื่อวิเวียนนะครับผม อืม โอเค เทียนอีกอันนึง อ๋อ อยู่ตรงนู้นตรงน้ำ ฟึ้ง โอเค มันสามารถลงน้ำได้เลยนะครับ โอเค ต่อไป อีกเล่มนึงอยู่ไหน โอเค ไปตรงนู้น อ่า กดขึ้นไปตรงนี้นะครับ มา ชึบ โอเค เรียบร้อย เล่มที่เจ็ดแล้วตอนนี้ มา อ่า เล่มที่แปดเห็นแล้วครับ ตรงนี้ ปุ๊บ โอเค กระโดด กระโดด เรียบร้อย อ่าละ เล่มที่แปดเรียบร้อย แล้วก็หาเล่มที่เก้ากัน อ่า เล่มที่เก้าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เฮ้ย เป็นแสงสีทองนั่นหรือเปล่า ไหนไปดูดิ ไปเลย ไปเลย นี่ไง โอเค ไปครับ กระโดดข้ามตรงนี้หน่อยนิดนึง เอ่อ เข้าตรงไหนอะ เนี่ยผมหลงตลอดเลย ผมจะเอาแบบหมุนแบบอีกแบบนึงอะ โอเค ไหนอะ ไหนเทียน เฮ้ย อ๋อ ตรงนู้นเหรอ ด้านบน อ๋อ เทียนอยู่ด้านบน เอ้า ขึ้นไม่ได้ ไม่แล้วผมขึ้นไม่ได้ ผมจะทำยังไง ฮึบ อ้าว ขึ้นไม่ได้เฉย เก็บเทียนยังไง <laughs> เล่มที่เก้า เออ ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่เก็บแล้วกัน นี่ เปิดตรงนี้ครับผม อ๋อ ได้กุญแจมา โอเค สวย เอาละครับ แล้วตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อครับ ไปยังเส้นทางต่อไป ไม่เก็บแล้วตรงนั้น อืม มา เดินสำรวจพื้นที่ นี่ อ่า ประตูอันนี้นะครับผม เอ เข้าประตูไป เราต้องมีกุญแจก่อนนะ เราถึงจะเปิดประตูนี้ได้นะครับ อ๋อ แล้วก็เจอบอลลูนด้วย เย้ บอลลูน บอลลูน มาแล้ว ชุบ ชุบ กระโดดข้าม โอเค นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องแล้วฮะ นี่ หน้าตาตัวละคร นี่ ไปเลย โอเค นี่ครับ อ่ะมันก็จะเป็นเรื่องราวให้เราดูว่าเอ่อตอนนี้ตัวละครนั้นนั่งบอลลูนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะข้ามไปยังพื้นที่ใหม่ มาแล้วนี่ เออน่ารักดีนะ พูดถึง นี่ครับ สังเกตเห็นอะไรสักอย่าง โอ้ เมือง ใหญ่มาก แล้วก็เราลงมาในเมืองครับนะ ตอนนี้เรียบร้อย โอเค เย่เอ้ย มีคนกระโดดขึ้นไป อันนี้คนออนไลน์เหรอ หรือว่ายังไงวะเนี่ย โอ้ นี่ฮะ บรรยากาศพื้นที่ใหม่นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปตรงนี้ดิ คนออนไลน์เหรอ นี่ครับ อ่า กระโดดขึ้นไปอย่างนี้ครับ หรือว่ามันเป็นการสอนเฉยๆ อ๋อ น่าจะเป็นการสอนนะ อ่า เทียนเล่มแรกครับ โอเค ด่านนี้นะครับ โอ้โห ให้เราสะสมเทียนทั้งหมด ห้าสิบ เล่มนะครับ <laughs> แล้วพื้นที่โคตรใหญ่ดูดิ เห็นป่ะ ดูฮะ สังเกตเห็นไหมฮะ ด้านล่างนะครับ เทียนเต็มเลยนะครับ แล้วก็ต้องเดินไปเพื่อที่จะทำการสะสมเทียนด้านล่างนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวกระโดดลงไปตรงนี้ ชุบ โอเค ไปเลย เอาล่ะนะครับ มาดูดิ โอ้โห นี่มีเจอคนด้วย คุยกันได้ปะ ฮัลโหล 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 <laughs> เราสามารถกด เอ่อ ตรงกระเป๋าเราดูได้นะครับ ว่าเรามีโปสการ์ดหรืออะไรบ้างแล้วนะฮะ แล้วก็สามารถกดเปลี่ยนตัวได้ทุกเมื่อนะครับ เปลี่ยนแบบ เอ่อ เปลี่ยนแบบว่าให้มันแบบใส่ชุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ได้ตลอดเลยนะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นแบบไหนนะครับ ประมาณนี้ โอเค ไป อุ๊ย คนนี้ไปไหน เข้าตรงนี้ได้ไหม ไหนดูดิ โอ้ อ๋อ กระโดดขึ้นไปด้านบน โอเค ไม่ไป อ่า เราจะไปทางนี้ครับ เฮ้ย มีรถ รถม้าเหรอ ขึ้นได้ปะ ขี่ไม่ได้ครับ ขึ้นได้ เอ้ย อันนี้คืออะไร ชึบ กดเก็บหน่อยสิ ชึบ โอ้ มันคือ accessory ครับ ไหนดูดิ กดมาดูในกระเป๋าครับ อ้อ มีของใหม่ นี่ นี่กระเป๋าแบบใหม่ด้วยนะฮะ อุ้ย มีแบบแว่นตา มีกระติกน้ำ อะไรที่มันเป็นแบรนด์ของ Louis Vuitton นะครับ มันจะอยู่ในเกมนี้ด้วยนะ อ่า เจ๋งเลย เจ๋งเลยนะฮะ แจ๋วครับผม แต่ว่า เอ่อ ผมจะถือยังไง เดี๋ยวก่อน แหม accessory ใส่ได้ปะ <laughs> ไม่เห็นจะใส่ได้เลย เออ คืออะไรวะ งงไปอีกนะฮะ อ่า โอเค นี่ อ่า แล้วก็ แล้วก็ไปหาเก็บเทียนนะครับ แล้วก็หาพวก accessory ที่มันแบบสามารถที่จะแบบมาให้เรา เอ่อ ใส่ปลดล็อกได้อะไรอย่างนี้เนาะ โอเค กดขึ้นไป บังคับค่อนข้างยากนะ ผมว่า นี่ เทียนเล่มที่สองได้มาแล้ว โอเค ชึบ กระโดดไป นี่ อืม อืม สำรวจพื้นที่ โอ้โห โคตรกว้างเลยว่ะ นู่นนู่นเทียนอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะฮะ อืม หลักๆตัวเกมก็จะมีแค่นี้แหละนะครับ ให้เราแบบได้ทำการแบบเล่นแล้วก็สะสมเทียนไปนะครับผม อืม แล้วก็หาพื้นที่ที่จะปลดล็อกไปยังพื้นที่ใหม่ๆ อะไรประมาณนั้นนะครับ เวลาที่เราเล่นแบบยังเล่นไม่จบหรือเล่นไม่เสร็จอะไรเงี้ย ตัวเกมมันจะทำการเซฟให้อยู่แล้วนะครับผม อืม ไม่ต้องกลัวว่าเราจะแบบ เฮ้ย ถ้าเราออกแล้วมันจะหายไปไหมหรืออะไรเงี้ย ไม่นะครับ เฮ้ย นี่กดกระโดดขึ้นไป ปีน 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 ชึบ ชึบ นี่ อ่า นี่ครับ ก็มาเจอเทียนเล่มที่สามอยู่ตรงนี้ อาจจะแบบดูนิดนึงฮะ นี่ดูแบบระยะไกลๆหน่อยนะครับ เทียนอยู่ตรงไหนอีกไหม โอเค อ่า เราเห็นแล้วนะครับ เทียนอยู่ตรงนู้น กระโดดไปนะครับผม อ่า โอเคนะครับ ก็คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะสำหรับตัวเกมนะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมไปโหลดมาลองเล่นกันได้นะครับ เป็นเกมแบบเอ่อให้เล่นแบบสนุกๆขำๆนะครับ อืม นะ น่ารักดีนะครับ <laughs> น่ารักดี แต่แบบกดแบบงงๆกับปุ่มกดนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะ กดยากนะครับผม อืม เนาะ อ่ะ โอเค ยังไงก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับในส่วนของตัวเกมนะครับ ก็เอ่อใครที่สนใจก็ไปโหลดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับผม ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ ไปแล้วครับ คลิปนี้ สวัสดีทุกคนครับ